สวัสดีครับแฟนเพจคลังบ้านเช่ากรุงเทพนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ Homesiam นะครับวันนี้พามารีวิวคอนโดในเมืองนะครับแถวพระราม 9 ซอย 17 นะครับ เป็นคอนโด 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องอาบน้ำนะครับขนาด 68 ตารางเมตรนะครับก็เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ ภายในก็ แต่งเป็น built-in ไว้แล้วนะครับมีตู้แขวนซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ลมเย็นดีมากเลยนะครับตรงนี้เปิดหน้าต่างแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับเนี่ย มีแอร์ให้2เครื่องนะครับ พัดลมเพดาน การเดินทางสะดวกมากนะครับจะเข้าทาง เลียบด่วนรามอินทราณรงค์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าทางพระราม 9ก็ได้นะครับ ซอยข้างๆวัดพระราม 9นะครับ ซอยพระราม 9 ซอย 19ซอย 17นะครับ พระราม 9 ซอย 17นี่เดี๋ยวให้ ชมวิวเมืองนะครับวิวเมือง ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095-902-2479 นะครับ มองเห็นสระน้ำด้วยนะ นี่มุมถ่ายจากระเบียงนะครับ เห็นสระน้ำเลย โอเคเดี๋ยวพาชมด้านในต่อนะครับ อันนี้ห้องหนึ่งห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งห้องนะครับ คอนโดขนาดใหญ่มากนะครับ 68 ตารางเมตรนะครับ อยู่ในเมืองนะครับ เดินทางสะดวกสบายมากนะครับ เข้าได้2ทางนะครับ เข้าทางพระรามเก้าก็ได้ เข้าทาง เลียบด่วนรามอินทรานรงค์ก็ได้นะครับ เฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้แล้วนะครับ ห้องใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวไปชมห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัว อันนี้มีบิวตู้เสื้อผ้าไว้แล้วนะครับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำมี บุเป็นแกรนิตนะครับ โอเค ท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 095-902-2479 นะครับ เบอร์ตรงแอดมินเลยนะครับ ผมสุขุมนะครับ ก็สำหรับรีวิวคอนโดให้เช่าหลังนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ